กาลครั้งหนึ่งในแดนอันห่างไกลมีหมู่บ้านชื่อว่ามารุแลนด์
ขอมันมันหน่อยดิพี่
อ่าได้ เป็นหมู่บ้านที่แสนจะสงบสุขและเต็มไปด้วยประชากรก้อนสีฟ้าชาวมารูเปียนอยู่มากมาย
บุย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  บุยบุยบุย
ด้วยความน่าอีสของชาวมารูเปียนทำให้หมู่บ้านนี้เป็นที่เพ่งเล็งของจอมมารจอมตะกละ
ฮะ
เอ่อหมายถึงจอมมารสุดน่ารักนามว่าใบหม่อนนะครับ
ดี มากดีมาก
หลังจากชั่งใจอยู่นานจอมมารใบหม่อนเกิน เอ่อ
อย่าหลุดดิต่อต่อต่อไปต่อไปต่อ
เอ่อจอมมารใบหม่อนก็ทนความน่าอร่อยของชาวมารูเปียนไม่ไหวและตัดสินใจบุกหมู่บ้านเพื่อหวังจะอิ่มท้องที่หมายถึงยึดครอง
ก็ทำถูกแล้ว ตึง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 เรียนผู้มีอุปการะคุณทุกท่านดิฉันจะมาไปหมอนและลูกสมุนทั้งสามคนได้เตรียมจะมาดูแลหมู่บ้านนี้ด้วยความยินดีค่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าจอมมารชั่ว
ฮะ แกเองนั่นเหรอเหตุที่ปกป้องหมู่บ้านนี้นะ
และการต่อสู้ก็เริ่มขึ้นผู้กล้า Leo จะทำอย่างไร
ดูดู
และผู้กล้า Leo ก็เลือกที่จะเรียกราชามารูเปียนนายออกมา
เฮ้ยเวลอะไรกระจอกว่ะ ฮะ เดี๋ยวนะ มีสองประเด็นประเด็นแรกใช้ชื่อนี้ได้จริงเหรอ
ได้ดิทำไม
ประเด็นสองเลเวลนั่นคืออะไรพี่
เดี๋ยวเลี่ยงชื่อแล้วไม่เป็นไรราชามารูเปียนโจมตี
เอ๊ะ
การต่อสู้ก็จบลงอย่างรวดเร็ว
ฝากไว้ก่อน ฮะ
และหมู่บ้านมารุก็กลับมาสงบสุขอีกครั้งต้องขอบคุณราชามารูเปียนจริงๆ แล้วแต่เมื่อกี้ Leo ทำอะไรบ้างนะ
ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยพี่นอกจากเวลกระจอก
ไม่เป็นไรตัดกลับมาที่ใบหม่อน
อ่ะฝากฝากติดตามช่องลิปดีวันโปรเจกต์ด้วยนะคะเพื่อที่จะให้หนูสามารถยึดงานมาลุกปึ๊บได้อย่าง ได้อย่าง smooth ฝากตัวด้วยนะคะ